สวัสดีค่ะ วันนี้มินิเปิดเทอมมา2 วัน กิจกรรมที่ลงไปเมื่อคลิป1 ปีที่แล้ว ก็ไม่ได้ ถ่ายนะคะ เพราะว่าคุณ Super's Desh ทำงานค่ะ มีอะไรจะพูดไหมคะ
มีครับ
อะไรครับ
อืม ผมช่วงนี้ผมก็ไม่ว่างเลย คุณก็ เปิดเทอมแล้วมันก็เลยไม่ค่อยได้ ทำ คลิปอะไรเลย ก็มีเรื่องเล่านะ
เล่าเลยค่ะ
ผมจะเล่าอะไรดีนะเมื่อคืนนะ ระหว่างที่ผมขับรถกลับบ้าน
เอ๊ะอย่านะเรื่องนั้นเหรอ
จริงๆแล้วก็เจอกับด่านตำรวจ
<laughs>
เจอกับด่าน แล้ว ผมก็เปิดกระจกลงก็สวัสดีคุณตำรวจสวัสดีครับ ผู้หมวดพอดีเป็นผู้หมวดมาตรวจพอดีเปิดด่าน ผู้หมวดก็ถามว่า สวัสดีครับพี่ไปไหนกันมาครับ ผมก็เลยบอกว่า ผมพานายไปเที่ยวมาครับ แล้วทีนี้ ก็ขออนุญาต ผู้หมวดก็ขออนุญาต ตรวจรถอะไรเงี้ยก็ส่องไฟฉายมาดูอะไรเงี้ย ก็มาเห็นหมวกกันน็อกผมอยู่บนในรถ <laughs> บอกเอ้า ผู้หมวดก็เลยทักว่าเอ้า ขับรถใส่หมวกกันน็อกด้วยเลยครับ <laughs> ผมก็เลยบอกอ๋อไม่ใช่ครับหมวกกันน็อกผมขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานแต่ว่าเอาติดมาด้วยครับไม่อยากเอาไว้ ที่รถมอเตอร์ไซค์อ๋อ ผู้หมวดก็เลยบอกว่าอ๋อผมก็นึกว่าขับรถยนต์ก็ยังต้องใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ก็ปลอดภัยเนี่ยนะ
แต่ผมว่าถ้าใส่มันก็ดีนะ
ใช่มันดีนะป๊า
เอาไหมลองใส่ไหม
ลอง
เดี๋ยววันไหนว่างๆเราก็ใส่หมวกกันน็อกขับรถเดียว
บะ
ลองดูไหม
ลอง
ผมก็มีเรื่องเล่าแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกขำ
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
ๆเรื่องจริง <laughs>
ตอนนั้นกี่ทุ่มครับ
เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน
โอเค ใช่เลย
ผมก็เลยไม่ค่อยได้นอนเลยเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ตอน
ไป
สวัสดีค่ะมีเรื่องเล่าแค่นี้กับคุณ Super's Desh บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย